สวัสดีค่ะพบกับช่องบ้านสวนหนูไฮนะคะ วันนี้จะพามาดูหญ้าที่ปลูกไว้นะคะ หญ้าสองชนิดที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้เป็นหญ้าที่ไว้สำหรับให้วัวนะคะ เราซื้อเมล็ดพันธุ์กับต้นพันธุ์มาเพาะนะคะ อันแรกเลย อันนี้นะคะ หญ้าหวาน อิสราเอลนะคะ หญ้าหวานอิสราเอลอันนี้ซื้อต้นพันธุ์มาเพาะ ตอนนั้นซื้อมาท่อนละ1 บาทนะคะ แต่กอมาเยอะมาก ต่อท่อน กับฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็น กินนี่สีม่วงหรือเปล่ากินนี่สีม่วงนะคะ อันนี้ซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกนะคะ กิโลละ500 กว่าบาทนะคะ นี่จะมาบอกนะคะ ความแตกต่างที่ตอนเราปลูกนะคะที่ทางสวนปลูกนะคะที่มันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ อันแรกเลย คือ อันนี้นะคะ ทั้งกินนี่และหญ้าหวานอิสราเอลนะคะคือปลูกพร้อมกันเลย เราปลูกพร้อมกัน กินนี่นะคะ อันนี้ตัดไปรอบที่2แล้วนะคะ ตรงนี้ตัดไป รอบที่2แต่ตรงนี้เพิ่งตัดไปรอบแรกนะคะ ฝั่งนู้นยังไม่ทันได้ตัดนะคะ นู่นฝั่งทางนู้นเลยยังไม่ทันได้ตัด แต่ฝั่งนี้ตัดไป1 ครั้งอันนี้ขึ้นเท่าเอวแล้วอันนี้ตัดไป2 ครั้งแล้วนะคะกำลังขึ้น ดูลักษณะต้นของเขานะคะ อันนี้คือยังไม่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ตรงต้นมันจะแข็งๆหน่อยนะคะ ถ้ามันแก่มากคือวัวไม่ค่อยกินนะคะเขาจะกินแค่ตรงใบมัน เราไม่มีเครื่องบดนะคะวัวถ้ามันบดได้ก็โอเคนะคะถ้าสำหรับใครที่มีเครื่องบด เราไปดูฝั่ง หญ้าหวาน หญ้าหวานนี่ปลูกพร้อมกันกับกินนี่นะคะอันนี้ ยังไม่ทันได้ เอาไปให้วัวเลยอาจจะเพราะว่าเราเลี้ยงน้ำเขาไม่ได้นะคะ เรารดน้ำเขาไม่ได้ช่วงที่ปลูกแรกๆเขาบอกว่าช่วงที่ปลูกแรกๆก็ต้อง รดน้ำให้เขาให้ได้นะคะมันถึงจะสวยนะคะมันจะได้เติบโตได้ดีอันนี้เพิ่งมาได้น้ำช่วงหลังๆนี้นะคะอาจจะเกี่ยวก็ได้นะคะ อันนี้คือยังไม่ทันได้เกี่ยวสักครั้งนะคะ หญ้าหวานอิสราเอลยังไม่ทันได้เกี่ยวสักครั้ง กินนี่เกี่ยวไป2 ครั้งแล้ว อันนี้คือความแตกต่างของที่เราปลูกแล้วเราเจอนะคะ แต่ว่า มันอาจจะ หญ้าหวานอาจจะเกี่ยวกับที่ว่าเรา รดน้ำไม่ได้ มันก็เลยทำให้การเจริญเติบโตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ช่วงแรกๆคือปลูกตอนนั้นคืออาจจะแล้งหนักไปหน่อยนะคะ ตอนนั้นแล้งมาก ก็มาบอกเป็นแนวทางนะคะสำหรับใครที่ไม่มีน้ำนะคะ ก็ปลูก คิดว่าน่าจะปลูกกินนี่ดีกว่านะคะ กินนี่อาจจะดีกว่า เพราะว่าเขา เราไม่ได้รดน้ำอะไรเลย แต่ว่าข้อเสียคือเขาคือว่าเขาต้องเป็นแบบหวานนะคะ แบบหวานใครมีที่ก็หวานได้ยิ่งดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของหญ้าหวานอิสราเอลมันจะเป็นแบบร่อง มันจะเป็นแตกต่างกันให้เป็นปลูกเป็นแถวเป็นร่องไป ค่ะ ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ค่ะ เผื่อที่ใครจะสนใจปลูกหญ้าอะไรให้วัวนะคะ ทางฟาร์มเราก็ปลูกเท่านี้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ